แมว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  ดำอ่ะ เอาลงมา มีแต่ไก่แล้วครับมื้อนี้ บ่มีข้าว เอากินกิน ก็เลยบ่เบิ่งเนาะดำ จ้า ไปบุญกฐินมา ซื้อไก่มาพร้อมเนาะค่ะเนาะ แล้วมาให้แบ่งกันกิน แบ่งให้กินนะ พอดีเพิ่งกลับมาเนาะ ประมาณ 4 ทุ่มนี่แหละ กลับมาแล้วบ่มีอะไรให้กิน ก็เลยพอดีซื้อไก่มาพร้อม ลึกบ่มีข้าวเนาะจ้ะ ก็เลยเอาแต่ไก่ให้กิน เอากินลูกกิน เสียงหมอลำจ้ะ เสียงหมอลำบุญกฐินเนาะจ้ะเนาะ เสียงมาฮอดบ้านนะ บ่ว่าแมว บ่ว่าอิหยังเนาะค่ะเนาะ ซึ่งเขาก็หิว แมวแล้วเขาหากินบ่ได้เนาะ แต่ว่ายายแดงบ่เลี้ยงดอกจ้ะ ติโตน ถ้ายามยายแดงบ่อยู่เขาก็บ่มีกิน ก็เลยต้องเลี้ยงแบบนี้ล่ะ นานๆ เขาจะมาหาสิ ยายแดงให้เขากินไป แต่ว่าให้เลี้ยงเอง ยายแดงบ่เลี้ยงดอกจ้ะ ถ้าเลี้ยงเป็นของเจ้าของนี่ต้องดูแลเขาเองเด้อค่ะ ดูแลเขาดี เวลาเขาเจ็บเป็น เวลาเขาไข้เขาหนาวก็ต้องดู แล้วเวลานั้นก็ ถ้ายายแดงไปทางใด นอนบ้านสันคา ยายแดงก็บ่มีให้เขากินเนาะจ้ะเนาะ เขาก็บ่ได้กิน ถ้าเราเลี้ยงเป็นจิต เป็นของเจ้าของนะ แต่เลี้ยงแบบนี้แบบเขามาหาสิ เราก็ให้กิน จั่งซี้จ้ะ ยายแดงเลี้ยงแบบนี้ หรือว่าไปข้างนอก ยายแดงเห็นเขาเป็นแมวจรจัด หมาจรจัด แต่ยายแดงก็แล้วแต่ปัจจัย ถ้ามีหลาย ยายแดงก็จะซื้อให้เขากิน นั่นแหละครับ จ้า ขอกดไลค์กดแชร์ยายแดงด้วยนะจ้า สวัสดีจ้า